พวกเราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ
วิวสวยมากทุกคน
ตอนนี้เราก็กำลังจะเล่นเกมกัน เราเดินแข่งกันใต้น้ำ เดินห้ามว่าย
สรุปแชมป์ของเรานะคะก็คือ
หนึ่งสองสาม
นะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ อี พี ที่แล้วเนี่ยพวกเราก็ได้ไปทำคีริงกันมาใช่ไหมคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ
วิวสวยมาก
แล้วพวกเราก็อยู่กับนักกีฬาทีมชาติด้วย
โหขยะโหโหโห
เราจะเป็นยังไง
เราจะให้ สองคนนี้ช่วยสอนเราว่ายน้ำ
ได้ค่ะเดี๋ยว
สุดยอด
หัวหน้าเอ่อชมรมว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นคน
จะสอน wave ให้ดูหนึ่งสองสาม
ก็จะนั่งดูเพื่อนว่ายน้ำ
โอเคไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง
ไปค่ะทุกคนกระโดดตบสามสิบที
โอ้โห
เรามีภารกิจเราต้องไปถ่ายรูปตรงนู้น
ภารกิจคือเอาคิตตี้ลงไป
เพื่อนหันมา สวยพระอาทิตย์กำลังจะตกเลิศใช้ feel แบบว่าลิดๆหน่อย ได้ไหมได้อยู่ไหมหรือถ้าลงลง story สวยไหมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วคนนู้นทำไมเขาไม่เกาะกลุ่มคะ
คนไหนคะ
คนนั้นค่ะ
ไอ้แพ็กเกจ
คนนั้นเขาว่ายน้ำเล่นแล้วคนอื่นเขาคุยกับกล้องอยู่
เลยกล้องอ่ะ เดี๋ยว
มาถ่ายรูปให้พี่มิน น่ารัก น่ารักค่ะ มินน่ารักค่ะเลิศไปต่อ
โอเค แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเล่นเกมกัน เกมก็คือ เราเดินแข่งกันใต้น้ำเดินห้ามว่ายเดินเหรอเดินไปจนสุดนู่น
จากริมฝั่งริมฝั่งนี้
ถูกใครถึงก่อน
คนนั้นแพ้
มาทุกคนพร้อมหรือยังคะนักกีฬาหมายเลขหนึ่งยกมือขึ้น หมายเลขสองยกมือ หมายเลขสาม
เสียงแล้วเสียงแล้วหรือเปล่า
หมายเลขสี่สี่ค่ะหมายเลขห้าไปค่ะนาฬิกานักกีฬา
นาฬิกา
นักกีฬาหลังชิดผนัง
ออกออกยืดด้วยออกยืด
จอกตัวในสามสองหนึ่งไปไป
ไอ้มา
ไป
คิดว่าใครชนะ
เป็นเจนแล้วกันค่ะ เพราะว่าเขาเป็นนักว่ายน้ำไงทุกคน ใช่ คือคนเนี้ยเขาแบบได้แชมป์โรงเรียนเลยนะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ใครคิดว่าคนไหนได้ที่หนึ่งพิมพ์ไว้เลยเมนไว้เลย
เดินเดิน
ตอนนี้นะคะ คุณมินก็ได้ไปแล้วที่หนึ่งแต่ว่าก็โดนคุณเฟยนะคะตามมาดึงไว้ส่วนคุณเจนนะคะ ที่เราบอกว่าน่าจะได้ที่หนึ่งตอนนี้เกาะขอบนะคะ ไปแล้ว
แล้วนี่ชั้นที่สาม
โอ๊ยแต่ละคน
แล้วตอนที่มินถ่ายหน้าพวกเราเยอะออกจากมาขึ้นมา
ไม่ไม่ใช่หน้ามิน
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
ไม่ไหวแล้วทุกคนเหมือนเราจะจมน้ำอ่ะ
สัมภาษณ์ความรู้สึก
เด็กเด็กพุทธอยู่ไง
ไม่เราต่อยแล้วไปก็ได้กันอยู่
เจนอีก เจนอีก
อะไรอย่างเงี้ยเลย
อ่ะก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะคะ
ไม่มีอะไรก็เก่งมาก
ความภูมิใจ
ก็ยินดีด้วยค่ะ
ครูซอมาคุมเด็กๆค่ะ เพราะว่าครูอะไรนะครูชนละทิศส่งมา เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งที่แบบไม่ยอมลงน้ำค่ะ
ใครคะ
นี่
ไม่ได้ค่ะครู
หนึ่งสองสาม ขนตา
โทษนะคะ dolly eye ค่ะ
ปึ้งใส่แว่นด้วย
เก่งมากพวกเราเก่งมาก เก่งมาก เอาความภูมิใจไปเย้
เย้
จับมือกันแล้วก็ลงไปด้วยกันแล้วก็มองกล้องนะ ไม่ต้องไม่ต้องออกห่างเราจะไม่เดินเราจะไม่เดินเราแค่ลงไปด้วยกัน
ไม้สั่น
เดี๋ยวท่านเบลด้วยดีกว่า
เออเออเออ
เบล
ยากมากบีบโอเค ลงไปด้วยกัน
ทุกคนมือสั่นทำไม
ถ้าใครใครจะว่ายไปก็ไปโอเคมา
ฉันน่าจะลงได้ประมาณสามวิ
โอเคได้มาโอเคคนเธอนับเลย
หนึ่งสองสาม
คุณคิรีคะ
เราเราเป็นเอกา
ไหนไหนไหนอยากดูด้วย
ไม่เห็นหน้าใครเลยในน้ำ เอาไว้
ให้ฉันถือกล้องให้ไหม
ไอ้จิตแก่กูปะ ฉันก็ลงน้ำไปกับ ไอ้จิตแก่กูปะ ฉันก็ลงน้ำไปกับโอเคโอเค
เหงาไหมอุ้ย คุณหันกล้องมาทีไรก็คือเป๊ะ
ตลอด
อะไรชาชาชาเหรอคะชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชาชาชา สุดแน่ ชาชาชาเหรอคะชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้
กินดาว
ยืดไปสิ
เอ้ยครูชอมาช่วยค่ะ
ทำดีๆเราเป็นดารา
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ แต่พี่หนาว
จะกลับก่อนนะคะน้อง ผู้ชมทั้งหลาย
สั่นกว่าเดิม
บายบายหนูกลับก่อนแล้วนะคะ เจอกันครั้งต่อต่อไป บาย
โอเคทุกคนเอาเป็นว่า mission fail ป่ะหรือ
ไม่ไม่ fail complete complete ตอนแรกทุกคนจะไม่เปียกตอนนี้เปียกแล้วค่ะเอ้ยเหลือหนึ่งคน
เอ๊ะหรือว่า
เปียกแล้วค่ะทั้งหัวเลย
โอ้โห
อ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแปะคิริอยู่ตรงนี้ติ๊ง เอาเป็นว่าก็ รอติดตาม อี พี หน้าว่าจะเป็นอะไร ก่อนหน้านั้นก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม Homeroom 29 ตัวประกัน บอกเลยว่า กูด
อ้าว
บอกเลยว่าบอกเลยว่าเพื่อน
บอกเลยว่า
ต่อจากอึ้งจึง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง จูเวไนล์ด้วยนะคะ
เจอกันครับ